การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีวันปีใหม่พา
สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณรักษ์เหมมาลานะครับ หรือครูแนทนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ อ่านะครับคำขวัญวันเด็กนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คือรู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ต่อไปนะครับ ครูมีแถบข้อความนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เรียงลำดับแถบข้อความนะครับ วิธีการจัดการนะครับ เสื้อผ้าตามลำดับขั้นตอนนะครับ ในรูปแบบแผนภาพความคิดนะครับ นักเรียนลองดูดิว่า ในแถบข้อความไหนควรเป็น ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ และในแถบข้อความไหนเป็นสอง สาม สี่นะครับ เป็นลำดับถัดไปนะครับ ครูให้เวลา สิบ วินาทีนะครับ อ่านะครับ ครบแล้วนะครับ สิบ วินาทีนะครับ คราวนี้เรามาดูเฉลยกันนะครับ ขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนที่หนึ่งครับ อ่านะครับ ก็คือขั้นตอนการซักเสื้อผ้านะครับ จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือนะครับ การตากเสื้อผ้านะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือนะครับ การเก็บเสื้อผ้าครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือการพับเสื้อผ้าครับ อ่านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็คือ การรีดเสื้อผ้านะครับ ถ้าเสื้อผ้าที่ตากไว้หล่นลงพื้น นักเรียนจะสวมใส่เสื้อผ้านั้นอีกหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่านะครับ ครูให้เวลา สิบ วินาทีนะครับ ในการคิดคำตอบนะครับ
ท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทั
ของชาวไทยจง
ไม่สวมใส่นะครับ เพราะนะครับสิ่งสกปรกบนพื้นนะครับ อาจติดเสื้อผ้านะครับทำให้เสื้อผ้าสกปรกได้นะครับ เราไม่ควรสวมใส่นะครับ ต่อไปนะครับ ครูมีคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนร่วมกันศึกษานะครับ เกี่ยวกับการเก็บเสื้อผ้านะครับ จากคลิปวิดีโอนะครับ เราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยครับ
การเก็บเสื้อผ้าและการพับเสื้อผ้า การเก็บเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่ตากแห้งแล้วควรเก็บไว้ให้เป็นระเบียบ เพื่อสะดวกต่อการนำไปพับ หรือรีดต่อไป โดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง เก็บผ้าที่ตากไว้จากราวตากผ้า โดยเสื้อที่มีไม้แขวนให้หิ้วมาทั้งไม้แขวน ส่วนเสื้อผ้าที่พาดไว้ให้ดึงไม้หนีบผ้าออก แล้ววางรวมกันในกะละมัง หรือตะกร้าที่แห้งสะอาด สอง แยกประเภทเสื้อผ้าที่ต้องการรีดและไม่ต้องการรีด โดยเสื้อผ้าที่ต้องการรีดให้แขวนรวมกันไว้เพื่อรอรีด ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ต้องการรีด วางรวมกันเพื่อพับก่อนเก็บเข้าตู้เสื้อผ้านะครับ
นะครับ นั่นก็จบไปแล้วครับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเก็บเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าที่ตากจนแห้งนะครับ ควรเก็บให้เป็นระเบียบนะครับ โดยการนำไปพับนะครับ หรือรีดก่อนเก็บเข้าตู้เสื้อผ้านะครับ มาถึงการบ้านของเรากันบ้างนะครับ ฟังให้ดีนะครับนักเรียน ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือเรียนการงานอาชีพนะครับ ป ห้า นะครับ ในกิจกรรมที่สามนะครับ หน้าที่ เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง และข้อที่สามนะครับนักเรียน การส่งงานนะครับ ให้นักเรียนส่งในไลน์ส่วนตัวนะครับ โดยสร้างอัลบั้มใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่านะครับ การงานอาชีพนะครับ ห้า มจุดคจุดนะครับ หกห้า นะครับ สร้างอัลบั้มใหม่นะครับ เพื่องานของนักเรียนจะได้ไม่หายไปไหนนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะครับ ทำการบ้านวิชาอื่นๆด้วยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ในทุกๆสิ่งนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ